ครับเรียนท่านประธานครับผมศุภชัย ปทุมนากุลนะฮะกรรมาธิการและก็ปลัดกระทรวงอวนะครับ ก็จะขอชี้แจงอย่างที่ท่านกรรมาธิการเมื่อสักครู่ได้ชี้แจงนะครับว่า ในการบริหาร ทั้งอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ย องค์กรสูงสุดก็คือสภานโยบาย ที่เราเรียกว่าสภานโยบายอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ และกองทุนอุดมศึกษาเนี่ยเป็นเพียง mechanism หนึ่งในการบริหารกระทรวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าการ ที่จะมอบให้สภานโยบายเป็นผู้กำหนดเนี่ยเป็นการตีเช็คเปล่านะครับแต่เป็นการเพื่อที่จะทำให้การบริหารจัดการเนี่ยสอดคล้องเป็นไปตามนโยบายและทิศทางของประเทศนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะกำหนด ไม่ว่าจะเป็นวาระหรือนโยบายต่างๆขององค์กรที่เป็นกลไกสำคัญ ที่อยู่ในกระทรวงอวเนี่ยผมคิดว่าการกำหนดผ่านสภานโยบายมีความเหมาะสมแล้วครับ